มาก ขอให้ทุกท่านมีความสุขสนุกกับการรับประทานอาหารที่อร่อยๆสมดังใจที่เราอยากกินนะคะ ขอบคุณขาวใส่ใบตอง หอมๆค่ะย่างไฟเสร็จแล้ว
เพื่อนพี่ๆนะคะ รับชมกับคลิปนี้ค่ะนะคะ การตำเครื่องปรุงการตำเห็ดเข้าด้วยกันเนาะนะคะ มีทั้งตะ
คุณนะคะกับคลิปนี้ค่ะนะคะ
<laughs> อร่อยมากค่ะ
นะคะ ก็จะออกความหอมละทีนี้นะคะ และเราก็ได้หมกเห็ดเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ว่าถ้าไม่ย่างไฟนะคะ เขาก็จะแข็งนะคะ แต่อีกสูตรหนึ่งก็คือว่าใบตองจะให้อ่อนนุ่มก็ตากแดดค่ะ
เพื่อที่จะเอามาทำการแกงหรือการหมก เห็ดชนิดนี้คือหมกได้แกงได้ค่ะ เห็ดขอนขาวนะคะ เพื่อน
ๆนะคะ ก็จะออกความหอมละทีนี้นะคะ และเราก็ได้หมกเห็ดเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ
โขลกใส่กับเห็ดที่เราตำแล้วนะคะ กับ
มาก ขอให้ทุกท่านมีความสุขสนุกกับการรับประทานอาหารที่อร่อยๆสมดังใจที่เราอยากกินนะคะ ขอว่าถ้าไม่ย่างไฟนะคะ เขาก็จะแข็งนะคะ แต่อีกสูตรหนึ่งก็คือว่าใบตองจะให้อ่อนนุ่มก็ตากแดดค่ะย่างหมกเห็ดนั่นแหละค่ะนะคะ เพื่อให้ตองอ่อนนุ่มค่ะ นี่เราก็ตักเห็ดนะคะ มาใส่กับใบตองที่เราย่างไฟไว้แล้วนะคะ ว่าหมกเห็ดตอนนี้สุกแล้ว สุกแล้วก็จะคลี่ให้เพื่อนๆพี่ๆชมละค่ะนะคะ แล้วก็กินค่ะ หมกเห็ดตอนนี้สุกแล้ว สุกแล้วก็จะคลี่ให้เพื่อนๆพี่ๆชมละค่ะนะคะ แล้วก็กินค่ะ คุณนะคะกับคลิปนี้ค่ะนะคะ
<laughs> อร่อยมากค่ะ
นี้นะคะ คลิปนี้ก็ขอบคุณกับการรับชมนะคะ ขอบคุณ
เพื่อนพี่ๆนะคะ รับชมกับคลิปนี้ค่ะนะคะ การตำเครื่องปรุงการตำเห็ดเข้าด้วยกันเนาะนะคะ มีทั้งตะ
ว่าถ้าไม่ย่างไฟนะคะ เขาก็จะแข็งนะคะ แต่อีกสูตรหนึ่งก็คือว่าใบตองจะให้อ่อนนุ่มก็ตากแดดค่ะ
จะเปราะนะคะ นี่คือเราตำเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะไปหมกกันเลยค่ะ ด้วยการ
นำใบตองที่เราเตรียมไว้ค่ะ มาขาวใส่ใบตอง หอมๆค่ะย่างไฟเสร็จแล้ว
นะคะ ซึ่งเห็ดขอนขาวนี้ก็จะลักษณะคล้ายๆเหมือนเห็ดนางรม แต่เห็ดขอนขาวก็จะออกผิวที่เหนียวเนาะนะคะ แต่เห็ดนางรม
คุณนะคะกับคลิปนี้ค่ะนะคะ
อร่อยมากค่ะ
ก็จะห่อได้ง่ายๆค่ะ เพราะว่าผิวของใบตองค่ะ เขาก็จะอ่อนนุ่มลงค่ะ แล้วก็ห่อได้ง่ายดาย โดยที่แบบว่า
จบนะคะ แซ่บๆค่ะแซ่บๆ
ช่วงนี้กับการกินเห็ดค่ะ ในช่วงของฤดูฝน เรามาชมวิธีการทำความสะอาดเห็ดให้สะอาดก็คือล้างน้ำเกลือค่ะ เครื่องปรุงที่เราปรุงค่ะ มีอะไรบ้าง มีแค่เกลือแล้วก็ ผงนัวนะคะ เหยาะลงไปนิดหน่อยก็
ย่างใส่กับเตาถ่านที่เราตั้งไว้ก่อนนะคะ เพื่อที่จะย่าง
เพื่อที่จะเอามาทำการแกงหรือการหมก เห็ดชนิดนี้คือหมกได้แกงได้ค่ะ เห็ดขอนขาวนะคะ เพื่อนๆ
<laughs> ประมาณนี้เนาะนะคะ จะห่อได้ง่าย ห่อออกมาก็จะเป็นลักษณะนี้เลยค่ะนะคะ หมกเห็ดขอนนี้นะคะ คลิปนี้ก็ขอบคุณกับการรับชมนะคะ ขอบคุณบ้างหมกเห็ดนั่นแหละค่ะนะคะ เพื่อให้ตองอ่อนนุ่มค่ะ นี่เราก็ตักเห็ดนะคะ มาใส่กับใบตองที่เราย่างไฟไว้แล้วนะคะ ย่างหมกเห็ดนั่นแหละค่ะนะคะ เพื่อให้ตองอ่อนนุ่มค่ะ นี่เราก็ตักเห็ดนะคะ มาใส่กับใบตองที่เราย่างไฟไว้แล้วนะคะ นะคะ ก็จะออกความหอมละทีนี้นะคะ และเราก็ได้หมกเห็ดเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ มาก ขอให้ทุกท่านมีความสุขสนุกกับการรับประทานอาหารที่อร่อยๆสมดังใจที่เราอยากกินนะคะ ขอบ
ช่วงนี้กับการกินเห็ดค่ะ ในช่วงของฤดูฝน เรามาชมวิธีการทำความสะอาดเห็ดให้สะอาดก็คือล้างน้ำเกลือค่ะ
ขาวใส่ใบตอง หอมๆค่ะย่างไฟเสร็จแล้วขาวใส่ใบตอง หอมๆค่ะย่างไฟเสร็จแล้วย่างใส่กับเตาถ่านที่เราตั้งไว้ก่อนนะคะ เพื่อที่จะย่าง ก็จะห่อได้ง่ายๆค่ะ เพราะว่าผิวของใบตองค่ะ เขาก็จะอ่อนนุ่มลงค่ะ แล้วก็ห่อได้ง่ายดาย โดยที่แบบว่านะคะ ก็จะออกความหอมละทีนี้นะคะ และเราก็ได้หมกเห็ดเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ
จะเปราะนะคะ นี่คือเราตำเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะไปหมกกันเลยค่ะ ด้วยการ
นำใบตองที่เราเตรียมไว้ค่ะ มา
จะเปราะ นะคะ นี่คือเราตำเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะไปหมกกันเลยค่ะ ด้วยการ
นำใบตองที่เราเตรียมไว้ค่ะมา
นะคะ ซึ่งเห็ดขอนขาวนี้ก็จะลักษณะคล้ายๆเหมือนเห็ดนางรมแต่เห็ดขอนขาวก็จะออกผิวที่เหนียวเนาะนะคะ แต่เห็ดนางรมช่วงนี้กับการกินเห็ดค่ะ ในช่วงของฤดูฝน เรามาชมวิธีการทำความสะอาดเห็ดให้สะอาดก็คือล้างน้ำเกลือค่ะ ช่วงนี้กับการกินเห็ดค่ะ ในช่วงของฤดูฝน เรามาชมวิธีการทำความสะอาดเห็ดให้สะอาดก็คือล้างน้ำเกลือค่ะไคร้พริกหอมหัวแดงนะคะ แล้วก็นี่นะคะ ผักคุณตูใบแมงลักจ้านะคะ เอามาตำเครื่องปรุงที่เราปรุงค่ะ มีอะไรบ้าง มีแค่เกลือแล้วก็ ผงนัวนะคะ เหยาะลงไปนิดหน่อยก็
คุณนะคะกับคลิปนี้ค่ะนะคะ
อร่อยมากค่ะ
<laughs> ประมาณนี้เนาะนะคะ จะห่อได้ง่าย ห่อออกมาก็จะเป็นลักษณะนี้เลยค่ะนะคะ หมกเห็ดขอน แซ่บๆค่ะนะคะ กับบรรยากาศฝนตก โปรยโปรยรินริน ประมาณมาก ขอให้ทุกท่านมีความสุขสนุกกับการรับประทานอาหารที่อร่อยอร่อยสมดังใจที่เราอยากกินนะคะ ขอบ
โขลกใส่กับเห็ดที่เราตำแล้วนะคะ กับ
หลายหมกอยู่ค่ะนะคะ ประมาณ 5-6 หมกพอดีเลย กับบรรยากาศฝนตกค่ะ แล้วเราก็มาค่ะ มาดูค่ะว่า นะคะ ก็จะออกความหอมละทีนี้นะคะ และเราก็ได้หมกเห็ดเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ
ช่วงนี้กับการกินเห็ดค่ะ ในช่วงของฤดูฝน เรามาชมวิธีการทำความสะอาดเห็ดให้สะอาดก็คือล้างน้ำเกลือค่ะนะคะ ซึ่งเห็ดขอนขาวนี้ก็จะลักษณะคล้ายๆเหมือนเห็ดนางรมแต่เห็ดขอนขาวก็จะออกผิวที่เหนียวเนาะนะคะ แต่เห็ดนางรมเพื่อที่จะเอามาทำการแกงหรือการหมก เห็ดชนิดนี้คือหมกได้แกงได้ค่ะ เห็ดขอนขาวนะคะ เพื่อนๆ
ขาวใส่ใบตอง หอมๆค่ะย่างไฟเสร็จแล้วว่าถ้าไม่ย่างไฟนะคะเขาก็จะแข็งนะคะ แต่อีกสูตรหนึ่งก็คือว่าใบตองจะให้อ่อนนุ่มก็ตากแดดค่ะขาวใส่ใบตอง หอมๆค่ะย่างไฟเสร็จแล้ว
จบนะคะ แซ่บๆค่ะแซ่บๆ
ช่วงนี้กับการกินเห็ดค่ะ ในช่วงของฤดูฝน เรามาชมวิธีการทำความสะอาดเห็ดให้สะอาดก็คือล้างน้ำเกลือค่ะ
หลายหมกอยู่ค่ะนะคะ ประมาณ 5-6 หมกพอดีเลย กับบรรยากาศฝนตกค่ะ แล้วเราก็มาค่ะ มาดูค่ะว่าขอให้ทุกท่านมีความสุขสนุกกับการรับประทานอาหารที่อร่อยๆสมดังใจที่เราอยากกินนะคะ ขอบ
โขลกใส่กับเห็ดที่เราตำแล้วนะคะ กับเพื่อที่จะเอามาทำการแกงหรือการหมก เห็ดชนิดนี้คือหมกได้แกงได้ค่ะ เห็ดขอนขาวนะคะ เพื่อนๆพี่ๆนะคะ รับชมกับคลิปนี้ค่ะนะคะ การตำเครื่องปรุงการตำเห็ดเข้าด้วยกันเนาะนะคะ มีทั้งตะ
ชมนะคะ